เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อที่ข้อ 8 เนาะ เมื่อกี้ interview ถามไปใช่ไหมว่า ช่วยบอกอะไรกับตัวคุณเองให้ได้นิดนึงได้ไหมโดยย่อๆ เขาบอกว่าเขาจบมาจากที่ไหน มหาลัยอะไร คราวนี้ interview อะถามต่อว่าอะไร เขาถึงได้ตอบมาว่า "Well, when I was a student, I worked part-time as a salesperson at ABC Company last summer." เรามาแปลประโยคนี้กันก่อน When I was a student ก็คือตอนที่ฉันเป็นนักเรียนอยู่ I worked part-time ฉันทำงาน part time as a salesperson at ABC Company ก็คือฉันทำงาน part time เป็นแบบพนักงานขาย salesperson ที่บริษัท ABC last summer คือฤดูร้อนที่แล้ว คราวนี้เรามาดู choice กันว่า interview ควรจะถามว่าอะไรเดวิดถึงได้ตอบมาแบบนี้ ข้อแรก How do you like this company? แบบว่าคุณทำไมคุณถึงชอบ company นี้ ถึงชอบบริษัทนี้ ข้อที่ 2 When can you start work? คุณสามารถเริ่มงานได้เมื่อไหร่ ข้อที่ 3 Did you come here alone? ก็คือ alone แปลว่าคนเดียว ก็คือคุณมาที่นี่คนเดียวหรือเปล่า ข้อที่ 4 What is your work experience? Experience แปลว่าประสบการณ์เนาะ What is your work experience? เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีให้นิดนึงอะ What is your work experience? ก็คือคุณมีประสบการณ์ทำงานที่ไหนบ้าง คุณมีประสบการณ์ทำงานหรือเปล่า แล้วก็ข้อสุดท้าย Could you recommend something more? Recommend แปลว่า แนะนำ ก็คือคุณแนะนำอะไรเพิ่มเติมได้ไหม คุณแนะนำอะไรเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม อ่ะ เรามาดูว่า interviewer เขาควรจะถามอะไร เดวิดถึงได้ตอบมา เนาะว่า เขาอะเคย work เป็น part time เป็นพนักงานขายที่ ABC ข้อแรก ทำไมคุณถึงชอบบริษัทนี้ อ่ะคำตอบของเดวิดอะมันคือว่าเขาเคยทำงานเป็นพนักงานขายเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะไม่ได้ถามว่าทำไมคุณถึงชอบบริษัทนี้ ข้อที่2ก็เหมือนกัน เราก็คงไม่ได้ถามว่าเริ่มงานได้เมื่อไหร่ เนาะเพราะว่าคำตอบเดวิดมันเป็นคำตอบว่าเขาอะทำงานเคยทำงานเป็นพนักงานขายนะ ก็ตัดทิ้งได้ ข้อที่ 3 เหมือนกันเลย Did you come here alone? คุณมาที่นี่คนเดียวหรือเปล่าคำตอบเขาควรจะเป็นว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะไม่ได้มาตอบว่าเราเคยไปทำงานที่ไหนมาบ้าง อ่ะ เหลือข้อ 4 กับข้อ 5 ข้อ 4 เราบอกว่าคุณมีประสบการณ์ทำงานหรือเปล่าอ่ะอันนี้ดูจะตรงกับคำตอบมากๆเลยเนาะว่าเออเขาเคยทำงานที่นี่นะ เก็บเอาไว้ก่อน ข้อ 5 Could you recommend something more? คุณมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหม คือข้อ 5 เนี่ย ก็ถ้าสมมุติไม่มีข้อ 4 เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ เนาะจากใน 3 ข้อที่เหลือที่มันตัดทิ้งไม่ได้เลยอะข้อ 5 ยังพอมีความเป็นไปได้บ้างว่าแบบเออแนะนำเพิ่มหน่อย คือว่าเออ I was a student แบบฉันเคยทำ part time นะ แต่พอมันมีข้อ 4 มา มันตรงมากกว่า ว่าแบบเออถามไปเลยว่าคุณมีประสบการณ์ในการทำงานหรือเปล่า แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าเขาเคยไปทำงานที่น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 ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ ตรงสมเหตุสมผลมากที่สุดก็คือข้อ 4 What is your work experience? มาสรุปกันเนาะ ข้อนี้ ประโยคที่ไกด์เราได้ดีที่สุดเลยอะ คืออันนี้ประโยคคำตอบ เพราะว่าเหมือน ไอประโยคก่อนหน้าเนี่ยมันคือคำตอบของอันที่ 7 เนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับอันคำตอบของข้อ 8 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อ 8 ก็คือเราต้องมาแปลประโยคนี้ให้รู้ว่าเออเขากำลังพูดถึงอะไร แล้วก็แปล choice ให้ออกว่าแต่ละ choice เนี่ยมันหมายความว่าอะไรเขาถามว่าอะไรบ้าง พอเราถ้าเราแปลออกได้หมดอ่ะมันก็จะง่ายแล้วแหละ เพราะว่าอย่าง 3 ข้อนี้มันตัดได้โดยทันทีเลยถูกไหมเพราะว่าคำตอบที่เขาตอบมาเนี่ยมันไม่ตรงกับคำถามเลย คราวนี้พอเหลือ 2 ข้ออ่ะ เราก็ต้องเลือกข้อที่ดีที่สุด ข้อนี้มันอาจจะแบบ กว้างไปหน่อยอะแบบ Could you recommend something more? ก็คือ พอเทียบกันแล้วว่าข้อ 4 มันดีกว่าว่าแบบ เออคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมคุณมีประสบการณ์ทำงานที่ไหนมาบ้าง แล้วเขาก็ตอบมาเลยว่าเออเขาเคยทำงานที่ ABC Company นะเป็น sales person เพราะฉะนั้นข้อ 8 ก็ ตอบ 4 เป็นคำตอบที่ ดีที่สุด What is your work experience?
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม